สวัสดีครับผมนายภูวไนย พานคำนะครับรหัสประจำตัวนักศึกษาก็คือ หนึ่งหกหก ศูนย์เก้าศูนย์สี่สี่หกห้า นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำสอนเรื่องอ่าแอนิเมชันนะฮะจะมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกัน ก็จะมีเรื่องของอ่าการใช้เรื่องของอ่า Graph Editor แล้วก็ Motion Path นะครับผมอ่าก็สองอย่างนี้ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องเดียวกับการทำแอนิเมชันเหมือนกันเลยนะครับผมก็จุดเริ่มต้นผมจะใช้เรื่องของอ่า Graph Editor ก่อนนะฮะจะเริ่มเป็นการของอ่าวงกลมอ่าใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ก่อนจะเริ่มเนี่ยเรามาดูขวามือนะฮะเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่า preference นะครับผมอ่าไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะ ก็จะมีเรื่องของ frame rate ที่เราตั้งได้ครับผมก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึงอ่าสองพัน สี่พัน สี่หมื่นแปดพัน เฟรมเลยนะฮะ frame rate ของเราก็เลือกตามวิธีอ่าที่ชอบเลยผมต่อไปก็มาดูเรื่องของ Playbox Speed นะฮะอ่าจะอธิบายย่อๆสั้นๆแล้วกัน Playbox Speed เนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่น Play every frame ก็คือมันจะจะเล่นทุกเฟรมโดยไม่สนวินาทีนะก็คือเวลาเท่าไหร่ไม่รู้อ่าวิธีเท่าไหร่ไม่แน่อ่าไม่นับคือไม่สนนะคือมันจะเล่นทุกเฟรม อันนี้คือยี่อ่ายี่สี่เฟรมคูณหนึ่งก็ประมาณคือจะเล่นอ่ายี่สิบสี่เฟรมต่อหนึ่งวิเออประมาณหนึ่งนาทีหรือหนึ่งวินี่แหละประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ แต่แนะนำให้ประมาณเล่น Play every frame ดีกว่านะฮะอ่าก็ตั้งค่ามาตรฐานไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าแล้วก็เออแล้วก็ลืมถ้าใครอยากที่จะว่าอย่างเช่น ทำงานเสร็จแล้วแต่บอกว่ามีเจ้าของงานบอกว่าให้แบบเอออยากเปลี่ยน frame rate ได้ไหมเราสามารถเปลี่ยนได้นะคือกดที่ keep key อ่า add อ่า current frame ตรงนี้แล้วก็ปรับเปลี่ยนเฟรมได้เลยนะครับผมอ่าตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนอะไรนะก็มาดูเริ่มต้นนั้นก่อน การอ่าที่เราใช้ Graph Editor เนี่ยใช้ง่ายมากคือการ อ่าปุ่ม S แต่ก็ผมก็จะปรับเป็นมุมอ่าด้านของอ่า side view ก็ไม่ดีกว่าเอาเป็น front ดีกว่าหน้าเนาะก็ปุ่ม S นะฮะก็คือ อ่ากดปุ่ม S ขึ้นมาจะตรงที่ข้างล่างคือเป็นเฟรมนะครับผมอันนี้คือตำแหน่งอ่าเฟรมที่เรา run ดูแต่ละเฟรมเช่น run ประมาณดูสักสามร้อย สองร้อยเฟรมเงี้ยอ่าก็จะถึงสองร้อยเฟรมตรงนี้อ่า ประมาณเราจะดูเฟรมแรกอันนี้เป็นหนึ่งเฟรม ไอเฟรมแรกของเราเนี่ย อ่าเป็นศูนย์เลยโอเค เฟรมของเราเนี่ยจะเริ่มเรื่องของศูนย์เลยนะฮะก็คือปุ่ม S คือเซตไว้อย่างนี้อ่ะ คือจะมีแถบสีแดงออกมานะครับผมคือเราใช้ด้านของอ่าเขาเรียกว่า key set แล้วนะฮะหรือใครอยากปรับเขาเรียกปรับทีละอย่างเช่นมี rotate กดคลิกขวา key set ได้นะครับผมแต่ใช้ปุ่ม S คือมันทำทุกตัวนะฮะอ่าก็เลือกตรงที่จะเอาเฟรมผมจะเอาวันสักห้าสิบเฟรมอ่าประมาณนี้กดแล้วก็เลือกตำแหน่งห้าสิบเฟรมเนี่ยให้มันขยับมาตรงนี้อ่าเราเลือกแล้ว อ่าปรับให้การเคลื่อนที่แล้วก็ปรับเฟรมแล้วกดปุ่ม S นะฮะนี่อ่ามันจะแล้วเราจะเห็นว่าเราก็เลือกตรงนี้อ่าศูนย์เฟรมเลื่อนไปห้าสิบเฟรมก็ถึงตรงนี้อ่าประมาณนี้เลยนะฮะต่อไปนะครับผมก็ อ่า Graph Editor ก็เราจะกดเรื่องของ Windows อ่า Graph Editor มีประโยชน์อะไรบ้างเออก่อนจะดู Graph Editor เนี่ยเราไปดูเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าการใช้มันก่อนเนาะก็มันจะอยู่ด้านของอ่า Animation ใช่ไหมแล้วก็ อันไหนนะด้านของ Animation ตรงไหนนี่ก็คือกดตัวนี้อ่าจะชื่อว่าเรื่องของ motion นะเป็นการดูเส้นนะว่ามันเคลื่อนที่ไปจุดไหนบ้างนี่คือเส้นสีแดงนะครับผมอ่าเส้น อ่าประมาณว่าสีแดงเนี่ยประมาณเป็นอดีตอ่าสีน้ำเงินจะเป็นอนาคตของเราประมาณนั้นเลยนะครับผมก็จะเริ่มจากศูนย์ถึงห้าสิบประมาณนี้แล้วก็ดู Graph Editor กันคืออยู่ Windows อ่าอยู่ที่ Animation Editor ดี Graph Editor อยู่อันแรกเลยนะผมคลิกเข้าไปก็จะมีให้เราดูแต่ละแกนนะอ่าแกน x แกน y แกน z พวกการหมุน rotate เราไม่ได้ดูผมเราจะดูของแกน y แล้วกันนะอ่า อย่างเช่นผมอยากให้ด้านของอ่าประมาณร้อยเฟรมเนี่ยจะให้มันกระโดดขึ้นไปด้านหน้าแบบนี้อ่า ก็กดตัว H นี่มันก็จะไหลไปด้านหน้าแล้วแล้วถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมตรงเนี้ยผมจะรันทีละห้าสิบเฟรมแล้วกันให้มัน อ่าลงมาตอนตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้ นี่ อ่าฮะแล้วก็ไปต่ออีก ไปต่ออีกห้าสิบเฟรม ห้าสิบเฟรมไปต่ออ่า ประมาณตรงนี้อ่าสองร้อยเฟรมปรับสองร้อยเฟรมก่อนแล้วค่อยเลื่อน ก็ประมาณตรงนี้ให้มันไหลไปอ่าประมาณนี้อ่าให้เราจะเก็บไว้เราก็ดูแกน y ของเราเห็นไหมแกน y ของเราก็จะประมาณนี้เลยอ่ามันเราสามารถปรับได้นะฮะคือเป็นจุดสีขาวๆตรงนี้ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีให้เราคลิกสามอย่างคือซ้ายขวาแล้วก็กลาง คือคือกลางเนี่ยเป็นการคลิกค้างคือเป็นการปรับความสูงคือเลื่อนได้ตามปกติเห็นไหมแบบนี้เลยอ่าเวอร์ชันกราฟก็จะปรับละเอียดกว่าถ้าปรับเป็นมุมซ้ายมุมขวาเช่นมุมอ่ามุมขวาค้างเนี่ยกดคลิกค้างผมคือเป็นการปรับอ่าความโค้งของมันอ่าเราก็ดูได้จากตามกราฟหรือตามรูปเลยเราชอบโค้งไหนก็ประมาณนั้นเลยนะฮะหรือตรงนี้เป็นส่วนของอันไหนเราก็ปรับดูอันนี้ส่วนของฝั่งนี้ผมจะให้ตัวนี้มันลงมาเพราะมันสูงไปมันไม่เท่ากัน อ่าอันนี้ก็รู้สึก เอียงๆไปหน่อยเนาะก็ประมาณนี้หน่อยอ่า ก็จะปรับได้ตามใจชอบเลยแล้วก็สามารถอย่างเช่นเอ้ยพี่ครับเฟรมรู้สึกว่าอยากไปแก้เฟรมหลังๆได้ไหมอย่างเช่นพวกอดีตนั่นแหละก็สามารถแก้ได้เช่นอยากแก้เฟรมตรง เอ่อห้าสิบเงี้ยเออผมอยากให้ประมาณสามสิบอ่ะอยากให้มันลงมาได้ไหมได้แล้วก็ปรับลงแล้วก็กดตัว H นะฮะนี่มันก็จะปรับตามเห็นไหมก็จะไหล smooth ลงอ่าตรงนี้รู้สึกมันโค้งไปเปล่าประมาณนี้ปะปรับหน่อย เออ นี่ โอเคแล้วก็กด play เล่นดูมันก็จะไหลแบบนี้เลยอ่านี่คือการใช้ของ Graph Editor เบื้องต้นนะคือพื้นฐานในการทำแอนิเมชันนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูด้านของอ่า motion path นะฮะ motion path ก็จะคล้ายๆกันแต่ทำอีกคนแบบนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้เลยกดปิดตัวนี้อ่า อ่าปิดก็คือเราปิดซ่อนไว้เฉยนะฮะอ่า ก็ motion path เนี่ยจะเรียนรู้กับการ curve นะครับผม curve ก็เดี๋ยวทำคลิปแยกสอนอีกรอบหนึ่งที่เป็นเรื่อง curve แล้วกันนะ curve ก็เลยทำ motion path motion path เนี่ยจะมีเรื่องของอ่าวงกลมก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวงกลมนะฮะแล้วก็กดที่ control A อ่า control vertex คือจะมีปรับให้เราปรับแบบนี้ได้อ่าคือมุมต่างๆแหละ แต่เราจะทำหน้าของถนนเอ้า อ่าต่อไปนะเราก็จะทำหน้าของอ่า motion path กันนะครับผม ก็ motion path อยู่ที่ด้าน curve นะฮะถ้า curve เดี๋ยวจะค่อยสอนอีกเรื่องหนึ่งเราจะสอนแบบคร่าวๆก่อนการใช้ motion path นะครับผมอ่าพื้นฐาน motion path ก็จะมีให้เราวางก็ได้ของวางเป็นเส้นเนาะ curve ก็คือจะมีด้านของอ่าจะทำแบบวาดปากกาก็ได้ pencil นะฮะคือวาดปากกาเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้ หรือเราจะทำแบบไอ้นี่ก็ได้อ่าที่มันเรียกว่าอะไร อี พี curve คือกดที่ค้างเป็นการแบบปรับ curve ขึ้นมาอย่างนี้อ่าแล้วก็ต่อ curve อย่างเงี้ยอ่าให้เราจัดเองได้นะครับผมอยากได้ curve แบบไหนประมาณนี้ก็ได้นะฮะแล้วกด Q ออกอ่าประมาณนี้เลย อ่าแต่มาสอนการใช้ปากกาแล้วก็จะทำถนนแล้วกันนะครับผมคือให้รถแล่นไปข้างหน้าเนาะก็จะใช้ของ Top View แล้วกันนะฮะมันจะได้วาดง่าย ก็เส้นถนนของเราเนี่ยเอาแบบไหนดี แบบนี้แล้วกัน อึ๊บอ่าแบบนี้อ่าคงไม่โค้งเกินไป ถ้ารู้ว่าโอ้มันโค้งเกินไปรู้สึกไม่ดูไม่ดีดูไม่สวยก็สามารถปรับให้ smooth ได้กดที่ curve นะฮะแล้วปรับที่ smooth นะครับผมอ่ะมันก็จะทำให้ smooth ขึ้นให้นะเราสามารถเลือกได้เนาะเอาสักอ่าเจ็ดเอาสักห้าก่อนอ่าลองลองดูก่อนห้าอ่าหรือลองดูปรับเยอะๆดูอ่าห้าสิบอ่าดูความต่างเห็นไหมอ่าเราจะจะปรับได้นะฮะอ่าความต่างของการ smooth เนาะก็สัก อืม มัน smooth เรื่อยๆอ่ะขอไม่ smooth มากแล้วกันอ๋อเผลอกด เยอะเกินไม่เป็นไรวาดใหม่ได้ โอเคแบบนี้ ให้ smooth ทีละนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันอ่า smooth ไม่ smooth มาก ก็ Control Vertex นะผมเราสามารถปรับจุดได้นะที่เราไม่ต้องการแล้วเนาะเพราะให้มันเหยียบเข้ามาอย่างนี้ได้เลย ก็ผมประมาณนี้แหละขี้เกียจละ อ่ะอยู่ตรงไหน โอ้โหวาดใหญ่เกินอะ โอ้ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้เราย่อหน่อยละกัน โอเค ประมาณนี้ อ่า มันใหญ่ไป โอเค ประมาณนี้ดีกว่า ต่อไป เราจะทำได้ของอ่าเพิ่มเส้นออกมานะฮะ อ่าจะใช้ได้ของ offset curve นะครับผม offset curve ว่ากดเข้าไป ฮึบ อ่า มันจะสร้าง curve ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะ เราสามารถปรับระยะห่างได้นะครับผม distance เนาะ ผมจะปรับไปที่ สอง แล้วกันนะครับผม ต่อไปเราจะสร้างเส้นอีกเส้นหนึ่งเราเราต้องสร้างประมาณสามเส้น กดคลิกตรงกลางเหมือนเดิมนะ ไปที่อ่า offset เหมือนเดิม ตรงนี้ อ่า คลิกเข้าไป ตรงนี้เราปรับเป็น สอง แล้วใช่ไหม เส้นนี้เราจะปรับเป็นลบสองให้มันตรงข้ามกัน อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเราก็จะอ่าเอามุมสองข้างเนี่ย อ่า ติ๊กสองเส้นนี้ เว้น อ่า เราจะเว้น อ่า เส้นตรงกลางไว้นะครับผม ก็กดไปที่ด้านของไปที่ surface ใช่ไหม แล้วก็กดไปที่ไอ้นี่ อ่า ที่มีเรียกว่า loss ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะฮะ กดเข้าไป อ่ากดสองครั้งอ่าเราต้องมาปรับก่อนเราจะปรับไปที่อ่า polygon นะครับผมอ่า curve ของเราแล้วก็ไปที่อ่ามี triangle มี cross นะ triangle เนี่ยคือเป็นสามเหลี่ยม cross คือเป็นสี่เหลี่ยมเราจะปรับเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็เป็น general มีเขามี standard มี control point ก็แนะนำให้เป็น general จะดีที่สุดนะครับผมอ่า ก็กด อ่า apply เห็นเนาะโอ้พี่มันรู้สึกว่ามันจะแปลกๆใช่ไหมน้องก็ไม่ต้องตกใจสามารถปรับตรงนี้ได้คือตรงนี้เห็นไหม number อ่าเราปรับเรื่องของอ่า อ่า U number U number คือจะปรับอ่าอธิบายไม่ถูกประมาณเป็นเส้นตรงกลางนะความละเอียดของมันพี่จะปรับห้าสิบอ่าแม้ละเอียดขึ้นแล้วมันละเอียดไปก็สามสิบก็ได้ลดตามยิ่งละเอียดมากยิ่งอ่ายิ่งตัวเลขเยอะก็ยิ่งละเอียดอ่าประมาณนั้นก็สักสี่สิบกำลังดีไหมอ่าต่อไป V number คือเป็นเส้นตรงกลางอันนี้มีประมาณห้า สามปรับเป็นห้าเส้นก็จะเพิ่มอีกสองเส้นเนาะเอาเหมือนเดิมแหละสามเส้นเหมือนเดิมโอเค คือชอบแบบนี้ อ่า ต่อไปนะฮะเราก็จะมาใส่อ่ารถกันหรือเดี๋ยวสอนใช้ curve อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าถ้าน้องอยากวาดเส้นแล้วอยากให้เส้นมันติดกันอ่ะอันนี้คือทุกคนอยากทำอยู่แล้วเส้นติดกันอ่ะอันนี้คือพื้นฐานเนาะเช่นวาดนี้อ่ะวงกลม แล้วก็ไปที่ทำให้ smooth smooth ไป smooth แล้วเส้นไม่ติดกันครับพี่เราก็กดไปที่อ่ะ curve นะฮะแล้วก็ไปที่ด้านของอ่า อันไหนนะ นี่ไง Open เขาตรงนี้อ่ามันก็จะติดกันแล้วนี่ก็ใครที่อยากไปทำต่อนะครับผมสำหรับอ่า curve ตัวนี้ก็ต่อไปเราจะทำรถแล่นอ่าตามระยะทางคือรถจะวิ่งตามระยะทางได้ยังไงจะวิ่งตรงที่เส้นตรงกลางอ่า แล้วถามว่าอ่าถ้ามีเส้นตรงกลางคือมันวิ่งได้ใช่ไหมใช่นะครับผมก็คือเราสามารถทำถนนแบบ ไม่ต้องโค้งเนี่ยหรือใช้ถนนแบบนี้ก็ได้นะแบบแบบบล็อกสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็กางออกแบบนี้อ่าก็เป็นถนนแบบตรงๆอ่าแบบนี้ได้เลยก็เราแค่วาดเส้นตรงกลางไปตรงๆแล้วก็ทำ smooth ให้มันตรงนะฮะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครจะทำแล้วมันทำได้สองแบบนะแล้วแต่ใครจะประยุกต์ใช้แล้วแต่ของใครของมันนะฮะถ้าทำแบบนี้ก็รอยโค้งเนี่ยมันจะดูแบบดีกว่า smooth กว่าอ่ามันจะทำง่ายกว่าแบบการโค้งอะถ้าเราทำแบบนี้ทำได้แต่เส้นตรงกับการเลี้ยวซ้ายขวาก็จะทำยากนิดหน่อยแต่ก็ทำได้สามารถทำได้นะครับผม โอเคก็รถเนี่ยพี่ลืมเอามาเดี๋ยวตัวอย่างแล้วกันเอาบล็อกเป็นรถแทนแล้วกันอ่าสามารถทำได้เนาะสำอ่าสำหรับใครสงสัยว่ามันทำได้จริงหรอได้นะครับก็คืออยู่มุมซ้ายเนาะถ้าบล็อกเนี้ยเป็นรถสมมุติเป็นรูปรถที่เราปั้นมาใช่ไหมเรากด Ctrl G ที่เป็นกรุ๊ปกันแล้วกรุ๊ปรถทั้งหมดแล้วนะอ่าแล้วก็เอามาวางไว้จัดไว้อย่างนี้อ่า อึ๊บ โอเค แล้วก่อนที่เราจะไปเนี่ยก็ขออนุญาตปรับตำแหน่งก่อนเห็นไหมตำแหน่งมันอยู่ตรงกลาง เออ ชิบหาย เพชร เพชร อ่า side view ใช่ไหมโอเค ใช่ใช่ ใช่ไหม มันอยู่ side หรือ front นะ front มะ front view โอเค front ไม่ใช่ดิ เราต้องมา side view ถูกแล้ว เออ ก็เห็นไหมตรงนี้มันอยู่ประมาณจุดกึ่งกลาง อยากให้มันอยู่ข้างล่างคือกด D ค้าง B ค้างนะผมแล้วกดคลิกเมาส์กลางค้างแล้วก็เลื่อนลงมา ตรงๆสิ มันชอบแบบไปอยู่มุมๆอ่ะแป๊บนึงนะสักครู่นะฮะ เส้นตรงกลาง อ่ะ ตรงไหนก็ได้ เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ ถือว่ามันอยู่ตรงข้างล่างเราต้องการแล้วแหละ เออ ช่างมันแล้วกัน ก็มา มาอยู่มุมไหนวะ เอามันอยู่ผิดมุมด้วย อ่ะ มาอยู่มุมนี้มา อยากให้อยู่ตรงกลางจริงๆก็ตรงเนี้ย แต่มันทำยากเหลือเกินไม่เป็นไร ก็ อืม เอาช่างมันแล้วกันนะฮะ ก็เราจะหมุนให้มันตรงหน่อยแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ โอเค ก็คือเราจะกดใช้ของ motion path เนาะ ก็กดตรงนี้ เส้นตรงกลาง เส้นตรงกลาง คลิกยากมาก เส้นนี้ เส้นนี้ครับพี่ อ่ะ กด curve ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ จะได้ตรง นี่กด curve ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วกดคลิกเส้นตรงกลางตรงนี้เนาะ curve มันอยู่ข้างในเหรอ ไม่ใช่เนี่ย เรากดไปที่นี้ อ่า สองอย่างพร้อมกัน เราไปที่ animation นะฮะ animation เราไปที่ contrast อยู่ที่ motion path นะครับผม อยู่ที่ อ่า attach to motion path นะ อ่า กดตัวนี้ แล้วก็จะมี time slice start แล้วก็ start end ก็แนะนำว่าให้เริ่ม start end เพราะว่ามันจะเริ่มที่เราตั้ง เราสามารถแบบตั้งได้คือ start จากจุดหนึ่งเฟรม อ่า เฟรมที่หนึ่งจนถึงห้าร้อยเฟรมในการวิ่งไปถึงสุดนู่น อ่า ประมาณนี้เลย คือเส้นสุดไหนก็วิ่งมา เอาสัก ห้าร้อยเฟรมแหละ ง่ายสุดละ อ่า หรือใคร อันนี้คือเคลื่อนที่ตามแกน x อ่า แกน z เราก็ดูว่าเราเคลื่อนที่ทางไหน เราไปทางแกน x ก็ x ไปเลยนะฮะ ก็ apply อึ๊บ นี่ ก็มันก็จะตามเส้นไปแล้วเห็นไหม เส้นเริ่มจากหนึ่งสีเขียวๆตรงนี้ อันนี้สุดห้าร้อยแล้วก็เลื่อนดู นี่เป็นไง เลื่อนตามเราต้องการแล้วนะครับผม อ่า ถือว่า mission เรา complete ละ โอเค ก็ต่อไปก็เราจะทำกล้องติด อ่า ติดรถ อ่า หรือติดตาม อ่า วัตถุของเราที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ เราจะไปที่ด้านของ อ่า อ่า อะไรนะ อยู่ที่ animation ไม่ใช่ ที่ อ่า rendering อ่าแล้วกดที่อ่า create camera นะครับผมก็กดเข้าไปเราจะได้กล้องอยู่ตรงนี้เห็นไหมอยู่ประมาณนี้เราสามารถเข้าโหมดหน้ากล้องได้กดคลิกเมาส์กลางค้างแล้วก็ลากใส่หน้าจอแล้วก็ปล่อยอ่าตอนนี้อยู่อยู่ที่อ่าหน้าต่างของกล้องแล้วสามารถขยับได้ตามปกติเลยเหมือนเราอ่าขยับอ่าหาวัตถุเลยนะฮะประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมเราจะจับผมจับมุมกล้องที่วัตถุอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะอ่าประมาณตรงนี้ แล้วก็เราจะใช้ให้วัตถุติดตามอ่า object ของเราหรือรถของเรากดอ่า แล้วออกจากกล้องก่อนวิธีการออกจากกล้องเนาะกดตัวนี้นะฮะนี่ ก็ parent layout อ่าตอนนี้คือกล้องไหมมันเล็งตรงนี้ละเราได้ละคือกดที่ camera shift แล้วก็วัตถุเราอยู่ตรงไหนนะ ไออันเนี้ยอันนี้โอเค camera ให้มันรวมติ๊กแค่สองอย่างแบบนี้แล้วกดที่ parent นะฮะมันอยู่ที่ contrast นะครับผมแล้ว parent ด้านบนกดไปเลยเท่านี้กล้องก็จะติดตามรถเราแล้วนะครับผมอ่าขอใช้คำว่ารถแล้วกันเนาะที่ใครเป็นรถนี่เห็นไหมกล้องจะติดตามแบบนี้เลยถ้าจะดูว่ากล้องติดตามหรือยังทำเหมือนเดิมคลิกเมาส์กลางลากกล้องดูมุมกล้องแล้วกดปล่อยกด run ดูอ่าเห็นไหมมัน run ไปแล้วนะฮะโอเคตามที่เราต้องการเด๊ะๆเลยนะครับผม ก็ตามที่เราต้องการแล้วก็สำหรับวิธีทำก็ประมาณนี้สำหรับทำด้านของ Graph Editor แล้วก็ Motion Paths นะครับผมก็ขอบคุณครับ